มื้อนี้เฮาก็มาให้อาหารหมูแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อมันกินอิ่มแล้วมันก็ฮู้จักตอนได้พี่น้องเอ้ยฮู้จักคอกกินอิ่มแล้วก็สิพากันย่างขึ้นไปคอกแล้วได้บัดนี้ ขึ้นไปหาหมองนอนแล้วได้ โอ้หมูเถิกตอนนี้ก็กำลังหลงทางอยู่หาทางขึ้นบ่เห็นบ่แตงไทยแตงโม ฮะ เออ บักแตงโมหาทางขึ้นบ่ได้บัดนี้หญ้าท่วมเอ้าสิไปทางใดบัดนี้ต่อก็สิมาตอดบัดนี้เอ้า ต่อก็หลายหลายฮะ หญ้าเด้อพี่น้องเด้อเขียวๆนี่หญ้าให้หมู ไผมีงัวมีควายก็สามารถเลี้ยงร่วมกันได้จากกับหมูของเฮาเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีงัวมีควายจะเฮาทดลองเลี้ยงเราเฮามีแต่หมู มาจ้ะพี่น้องเช้านี้ เฮาก็ปล่อยหมูเฮาออกมาแต่เช้าเลย ปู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 เห็นตะหลังแวบๆทางนี้ก็ได้ฮะ เห็นตะหลังแวบแวบย่างแล้วปูปู ปูย่างหงไปหากันเลย หาดูกินหญ้าแต่เด็กแต่เช้าแต่ได้ฮะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเนาะตื่นเช้ามาก็ อยากเปียกอยากชื้นเนี่ยสักหน่อย หมูน้อยออกมาหากินพากันดูดกินหัวหญ้าแล้วพู กินหัวหญ้ากินหญ้าอ่อนอันนี้หญ้ามันจะแก่แล้วอันนี้ มันก็เลยพากันดูดกินหัวหญ้า หญ้ามันบ่อยากกินปานใดมันแก่ จนบ่เห็นหนหลังหมูเห็นแต่แวบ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 เห็นบ่พี่น้องหญ้ามันยาวหลาย ที่เราเห็นแบบยาวๆแบบนี้นะบ่เหิงหญ้านี่นะ ให้นี้นะให้นาให้นี้นะบ่พออาทิตย์เกี้ยงเอิดเติดพี่น้องเอ้ยมันสิดูดดูดแล้วก็พรวนดินพอดีกบหญ้าเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยอีกอันนี้ อืม แล่นลุลาดลุลาดอยู่ สำหรับใครที่สนใจพี่น้องมีพื้นที่แบบนี้เลย ได้การพี่น้องเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงแบบง่ายสบายและก็บ่ต้องลงทุนอย่างมากมายต้นทุนอาหารก็บ่มีหยังมันก็หากินนี่แหละนี่ หากินหญ้ากินยูไปนี่แหละเฮามีเศษอาหารซื้อห้ำห้ำหรือว่าลำมาผสมแน่หัวอาหารก็บ่ต้องให้เฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติ เวลาเฮาเอาไปไอ้ อันนั้นเนาะ เอาไปชำแหละในเขียงกับเนื้อมันก็แซ่บพี่น้องเนื้อสามารถน้ำมันก็บ่ค่อยมีหลายคือไอ้ หมูหมูบ้านหมูขาวที่เขาเลี้ยงได้เขาฮ้องว่าหยังนะหมูพันธุ์บ่หมูแดงๆขาวๆสีชมพูนะอืมอันนี้หมูธรรมชาติบ่หยาบเด้อพี่น้องเด้อเออเพราะว่ามันยังเป็นหมู บ่กี่เดือนมันสิบ่หยาบ หมูบางเดือนบางปีนี่บ่หยาบ แต่ถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันก็สิหยาบอะเนาะเพราะว่าเขาก็เมื่อยอัน ไว้ง่ายก็เขาเลี้ยงให้มันได้ลูกหลายๆซ้อแล้วเอาไปชำแหละมันหยาบแน่นอนนะนะถ้าหมูหลายปีนะถ้าหมูแบบนี้นะบ่หยาบพี่น้องไอ้แซ่บ เนื้อมันค่ะ อืม หาอยู่หากิน เอาไปหั่นก็แซ่บพี่น้องเนื้อมันหั่นคัก น้ำมันก็บ่หลาย ลองเบิ่งเด้อถ้าไผบ่เชื่อลองอันซื้อไปเฮ็ดหมูหันเบิ่งเด้อมันสิแตกต่างกันโลดกับหมูฟาร์มค่ะ อืม ผู้ผู้ดูดกินม่นกินแล้วหมูนี่นะบ่ค่อยมีโรคมีภัยเฮาบ่ได้ให้วัคซีนมันบ่ได้ให้วัคซีนหยังทั้งสิ้นบ่ได้เคยฉีดยงฉีดยา อืมบ่ได้มีวัคซีนหยังทั้งสิ้นเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย เลี้ยงแบบตะกี้ตะเก้าตะกี้ตะเก้าเขาก็ปล่อยแบบนี้เนาะแต่มันบ่แม่นหมูป่าที่เขามาเลี้ยงตะเก้ามันเป็นหมูหยังหมูเหมยซานหมูหยังเนาะบางตัวเขาสิเลี้ยงแล้วก็ผูกเชือกใส่พร้อม แต่ว่าเฮานี่เลี้ยงปล่อยเลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาติเลย ถ้ามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กับปีปีแรกเฮาอาจสิเลี้ยงสักครู่ปีต่อไปเฮาก็สิมีหลายขึ้นพี่น้อง ถ้าเฮามีตัวแม่หลายตัวขึ้นเวลามันออกลูกมาก็หลายตัวขึ้นไปเต็กพี่น้องเอ้ย สำหรับคนที่บ่มีเวลาแต่มีพื้นที่ก็เฮ็ดรั้วแบบนี้ หรือว่าสิเอาสังกะสีแบบนี้เฮ็ดสังกะสีแบบนี้นะเห็นบ่นี่นี่ๆๆๆสังกะสีแผ่นเดียวนี่แล้วก็ใส่ไฟฟ้ารั้วไฟฟ้าข้างในอีกรอบหนึ่งแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยก็สามารถปล่อยได้เลย แต่ว่าในในทุ่งนาที่เราปล่อยออกมานี่คือว่าเรายังบ่ได้มีรั้วสังกะสีรั้วไฟฟ้ารั้วหยังเดะมันเป็นแค่รั้วลวดหนามธรรมดา แต่ว่าเราก็เบิ่งเอาเนาะเพราะว่าในช่วงเช้าเราก็ปล่อยออกมาแล้วเราก็เบิ่งเอายามที่เวลาเราบ่ได้ไปทำการทำงานบ่ได้ไปค้าขายบ่ได้ไปไสเราก็แนมเบิ่งเอาพี่น้องมันมันสิบ่ออกประตูเราก็ปิดไว้น่ะประตูทางเข้า เพราะว่ามันมันสิมักย่างตามหนทางยักย่างตามคันนา มันสิบ่ค่อยลงน้ำแต่ถ้าได้ลงไปแล้วก็ยามเห็นบ่นี่มื้อมื้อวานนี้ไม่บ่มีน้ำเด้แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกตื่นเช้ามาก็มีน้ำมันก็มันเคยลงไปแล้วมันรู้จักทางลงแล้วมันก็ลงไปหากิน อันนี้มาแรงวานนี้ออกมาแค่แรงวานนี้ก็ยังแปลนส่ำนี้แหละพี่น้อง พากันดูดหาอยู่หากิน รับรองว่าเลี้ยงง่ายอีหลีจ้ะพี่น้องบ่มีโรคมีภัยบ่ต้องย้านโรคย้านภัยหยัง มันก็ขี้ไปตามของมันแล้วก็เวลามันกินอิ่มมันก็ไปไปขี้มันสิมีหม้องใดมันเคยขี้มันก็สิขี้พี่น้องเอ้ยมันสิขี้อยู่ในทางเข้ามัน แต่มันก็ขี้ดอกขี้ยายเป็นบางเทื่อก็ได้เล็กๆน้อยๆ อ่า อันนี้ก็ขอแนะนำสำหรับใครที่อยากเลี้ยงมือใหม่มันหยังก็สามารถทักมาสอบถามได้อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สามารถทักมาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอลาไปส่ำนี้จ้า เช้านี้อากาศดีดีแต่เมื่อคืนนี้ฝนตกเขียวสะอุ่มคักทุ่งไร่ทุ่งนาหมูก็มีความสุขมันก็บ่เครียดพี่น้องเอ้ยคือกันกับคนนี่แหละเนาะบ่ได้ขังมันปล่อยไปตามธรรมชาติมันก็มีความสุขมันก็ใหญ่ไวคือกันกับงัวควายเนาะระหว่างเฮาสังเกตเบิ่งเด้องัวควายที่แบบเฮาเกี่ยวหญ้าให้มันกินกับเฮาไอ้ปล่อยให้มันกินเองอะไรมันสิพีกว่ากันปล่อยให้มันกินเองนะมันสิหากินเองมันสิพีกว่าเด้อพี่น้องเด้อถ้ามีหญ้าให้มันกินอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดแล้วก็พิจารณาเบิ่งลองคิดเบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องนี่แหละนี่ข้อดีของเอาหมูลงมาปล่อย สมัยตะกี้แม่นไผได้เบิ่งคลิปที่แรกๆนะที่เอาหมูลงมาใหม่ๆมันสิโหกผลึกเลยพี่น้องย่างเฮาบ่ได้หญ้าคามันสิท่วมฮอดหัวพู้นเออตอนนี้บ่นี่เฮาลงมาได้เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วแปนเออย่างได้เลยฮะ ในอันสวนมะพร้าวเฮาฮะตอนนี้ก็กำลังแปนไอ้บ่หญ้าคานี่ มันกำลังกบมันกำลังนอนนี่ ฮอดหน้าแล้งนี่หมูดุดนี่จัดการนี่เรียบนี่อ่า อ่าแปลนขึ้นหลายพี่น้องเอ้ยผู้ อ่า อ่าแต่เก่าแถวนี้ก็หกเบิดแปลนหมด แถวนี้ อืมถือว่ากำจัดหญ้าให้เฮาได้ดีอยู่ สำหรับข้อดีของการเอาหมูมาปล่อยในสวนเฮาเนาะ อืม และขี้มันก็ได้เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยหญ้าที่มันดุดนี่ก็มันก็ดูดเข้าไปแบบนี้ก็เป็นเป็นเป็นเน่าเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยขี้ดินกบแล้วก็ได้ ข้อดีอะจ้ะพี่น้องได้ประโยชน์สองต่อหมูก็ได้ขายหญ้าก็ได้กำจัด หมากไม้หมากตอกหมากพงหมากพร้าวเฮาก็ได้ฝุ่นได้ปุ๋ยจากขี้หมูได้ฝุ่นได้ปุ๋ยจากหญ้าที่มันกบอีก เป็นหนทางอมหลอดคักซะเด้ฮะ ซุมนี้ก็กำลังนอนจักหน่อยก็เป็นหนทางอลอดคือกันหมดเลยฮะ ขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็ได้ แตงโม อุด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  แตงโมมันหูหนวกว่าแตงโมนี่ อุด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  มาแล้วเนี่ย อุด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  เออไปหุ้มไปไปไปอุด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  แตงโม อุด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  อุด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 นี่ อ๋อพากันขึ้นมาอะไรแบบนี้
ได้ยินเสียงดี
อืมเท้าตะห้องอะไรก็ได้
แล้วมันคิดว่าเป็นสิมา
มาก็มาเลยเนาะเออห้องอุดอุดมันก็หูเฮ้ยมันก็ขึ้นมาแล้วแหละ เป็นแถวขึ้นมาเลย ผู้ลานพุ่นลานพี่เลย
วานแล้ว วานคุณวาน
บุอึดกินเด้สะ เอาน้ำใส่ให้หน่อยจังน้อย
น้ำซึมเนี่ยหัว
น้ำมันหัวกันละมั่งมันหัว
ตอนนั้นมันจบ
หมูเทิกมันดูดน้ำซะก่อน